และนี่ก็คือช่วงล่าง ห้า ตันนะครับสำหรับรถคอกรีโว่นะฮะใช้แหนบสิบล้อครับ แหนบสิบล้อประมาณห้าแผ่นครับ ช่วงล่างห้าตัน ชิ้นนี้นะครับเราก็ประยุกต์ทำขึ้นมาใหม่นะครับเป็น ก้อนเหล็กรองแหนบนะฮะ เราก็ใช้แหนบนี่นะครับเอามาตัดแล้วก็ทำเป็นก้อนเหล็กรองแหนบใช้น็อตขันถึงสองตัวนะครับ โอกาสหลุดก็จะมีน้อยนะครับ มีไม่เยอะ เพราะใช้น็อตขันถึงสองตัวนะครับ เวลาแหนบลงมากดทับแล้วเนี่ยนะครับถ้าองศาไม่ ไม่แหลมจนเกินไปก็ไม่น่าจะหลุดนะครับ เพราะว่าแหนบสิบล้อนั้นเขาก็มีความโค้งอยู่แล้วนะครับแล้วก็แหนบกระตัวบนนะครับ อ่ามันจะตั้งองศาที่ขนานกันมันไม่ได้ตั้งฉากอย่างนี้หรือว่าตั้งแหลมอย่างนี้จนเกินไปถ้าตั้งแหลมก็มีโอกาสจะหลุดนะครับแต่ถ้าตั้งอย่างนี้ไม่หลุดนะครับคันนี้ก็ต้องการช่วงเร่งนิดหน่อยนะครับ ใช้ เหล็กก้อน เข้าไปหนุนแหนบนะครับเพื่อให้แหนบรับน้ำหนักได้ไวขึ้นนะครับ ให้แหนบชุดล่างรับน้ำหนักได้ไวขึ้น นี่ฮะก็มีข้อดี เวลารถเราวิ่งเบาๆรถเราวิ่งตัวเปล่าๆนั้นเราก็สามารถที่จะถอดออกได้นะครับนะประมาณนี้นะให้ดูนะ รถเราวิ่งตัวเบาๆตัวเปล่าๆนะถ้าเราใส่ก้อนเหล็กเข้าไปปุ๊บเนี่ยช่วงเด้งเราจะน้อยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราดึงออกแล้วนะครับช่วงเด้งเราก็จะมีมาเยอะขึ้นนะครับ ให้ดูนะขันน็อตแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ ช่วงเด้งก็จะมาเยอะขึ้นเห็นไหมครับ ก็ จะมีข้อดีตรงนี้นะครับ เป็นก้อนเหล็กนะฮะมันจะได้ไม่ยุบตัวนะครับถ้าเป็นลูกยางก็เอาไปบรรทุก สี่ห้า ตันก็ยังมีโอกาสยุบตัวนะครับดังนั้นถ้าใช้ก้อนเหล็กก็โอกาสยุบตัวก็จะมีน้อยหน่อย ใส่เข้าไปก็ใช้กุญแจเบอร์สิบเจ็ดขันเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ขันให้แน่นนะครับ ก็สวยงามดี โอเคฮะใช้ได้ไหมฮะ สวยงามนะครับ ถึงเวลาเราก็ ถอดออกได้นะครับทั้งสองข้างนะครับดึงออกมาได้เลยคลายน็อตนะครับคลายน็อตออกมาอย่างนี้ คลายออกมาอย่างนี้ ถึงเวลาเราก็ขันน็อต ดันเข้าไปครับ ขันน็อตดันเข้าไป มันก็อยู่แล้วครับนะฮะไม่ไปไหนหรอก โอเค ดึงออกมาครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บดึงดึงนิดนึงปุ๊บ ติดครับติดดึงไม่ออก เพิ่งทำใหม่ๆครับเพิ่งพ่นสีเข้าไปทำใหม่ๆ โอเคสวยงามครับ ก้อนเหล็ก เอาไว้สำหรับรองแหนบนะฮะ แจ๋ว ช่วงล่างห้าตันนะครับสำหรับคันนี้เป็นรีโว่นะครับ ก็ทำย่อนิดหน่อยแบกน้ำหนักที่ห้าตันนะฮะ คันนี้เทสน้ำหนักแล้วนะครับใส่ห้าตันได้นะครับ โอเค